เน็ตเวิร์กธรรมดี
เฮ้ย ว้าว เฮ้ยเฮ้ย ว้าวว้าวว้าว จุ๊บ เฮ้ยวันนี้
เป็นไรเนี่ย
ฉันแจ็คพอตแตกเว้ยแก เฮ้ยจริงวันนี้
อุ้ย อะไรเนี่ย
ฉันให้เงินแกไปกินข้าววันนี้ฉันแจ็คพอตแตก เอาไปกินข้าวโอเคนะไปกินข้าวเลยเต็มที่วันนี้ฉันเลี้ยง
สงสัยเบียร์มันกลับมาเล่นการพนันออนไลน์อีกแล้วแน่เลย ครั้งนี้น่าจะติดหนักด้วย เฮ้ย
200,000กูจะหาจากไหนวันนี้โอ้ย โบโบ โบ เบอร์โบ
ฮัลโหล
โบโบโบเราเบียร์เอง โบ คือแบบ น้องเราถูกรถชนว่ะ คือเราไม่มีตังค์เลยว่ะโบ โบช่วยเราหน่อยได้ป่ะ ขอยืมเงินโบหน่อยอ่ะ200,000
ไม่มีอ่ะไปยืมคนอื่นได้ปะ
โอเคโอเค โอเคโบไม่เป็นไร โอเคขอบคุณมาก
ไม่มีใครเขาให้นายยืมหรอกเบียร์ เขารู้กันหมดแล้วว่านายติดการพนัน
เฮ้ยอาร์ม ทำไงดีวะ200,000เลยนะเว้ยอาร์มเราขอยืมเงินนายหน่อยได้ป่ะ200,000ได้ป่ะ
เออ
นะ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 
จะดีเหรอ
200,000 200,000เฮ้ยไงดีวะ
อ่ะเราให้ยืมก็ได้
เฮ้ยจริงป่ะวะ
อืม
เฮ้ยขอบคุณมากเลยเว้ยอาร์ม เฮ้ยแล้วเราจะบอกอาร์มว่า เราจะเอาเงินมาคืนอาร์มให้เร็วที่สุดขอบคุณมากนะเว้ย
ได้ไม่เป็นไร
ขอบคุณมากเลยเว้ยอาร์ม ขอบคุณมากเว้ย
เบียร์
เฮ้ยอาม
นี่คือเงิน200,000ที่เราเอามาให้นายไปใช้หนี้พนันนะ
เฮ้ยขอบคุณมาก
แต่นายต้องทยอยคืนเราเดือนละ10,000จนครบ
โอเคเราสัญญา เราจะบอกนายว่าหลังจากนี้เราจะเลิกเล่นการพนัน
เราจะบอกว่าเงินทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินของเราที่เก็บมาทั้งชีวิตเลย แต่เราจะทำให้นายเลิกการพนันให้ได้
เฮ้ยเราขอบคุณนายมาก ขอบคุณมากจริงๆเว้ยอาม
เฮ้ยจุเห็นเบียร์ไหมอ่ะ
เห็นนะเมื่อเช้าอยู่ที่ตลาดอยู่เลยนะ
เอ้าก็ไหนเบียร์บอกว่าไปดูแลแม่ที่บ้านไงแม่ตกบันไดข้อเข่าหลุดน่ะ
เอ้าเมื่อเช้าอยู่ที่ตลาดจริงๆนะ
เฮ้ยยังไงวะเนี่ยแล้วเบียร์ยืมตังค์เราไป200,000นะ
เอ้าจริงปะเนี่ย
เฮ้ย แสดงว่าที่ผ่านมาเบียร์หลอกเรามาตลอดเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรนะแกสงสารเอง
โอ้ย
<laughs> เงินเว้ย200,000 <laughs> ไม่ได้เจอกูหรอก
ขึ้นชื่อว่าการพนันไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใด ล้วนเป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อมและความประมาททั้งนั้น คนที่เล่นการพนันส่วนใหญ่จึงมักจะเสียมากกว่าได้ ซ้ำร้ายบางคนต้องกู้หนี้ยืมสิน บางคนต้องกลายเป็นคนลักขโมย เป็นคนขี้โกหกหลอกลวงตามมา ในที่สุดชีวิตก็จมอยู่กับวังวนแห่งความทุกข์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หนำซ้ำยังพาคนรอบข้างดิ่งจมกับสิ่งที่ตัวเองได้ก่อ ส่งผลถึงครอบครัว ญาติมิตร และเพื่อนฝูง ยิ่งไปกว่านั้น คนโดยรอบข้างขยาดที่จะอยู่ใกล้คนที่ได้ชื่อว่าเป็นผีพนัน เพราะฉะนั้น ความดีคือสิ่งที่ทำแล้วสร้างคุณค่าให้กับตัวเราและคนรอบข้าง ทำให้สุขกายสบายใจของคนทำ สร้างความรู้สึกดีๆให้กับคนที่ได้รับ จงหมั่นทำดีทุกวัน